สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ อยู่กับผมขุนหาญสตาร์ EP นี้ผมจะพาพี่น้องลงทะเลครับพี่น้องครับ อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกครับพี่น้อง น้ำจิ้มกะข้นๆ ครับพี่น้องครับ มาแซ่บกันดีกว่าครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ หมึกชิ้นใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ กับน้ำจิ้มข้นๆ พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ยาวครับ สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้องครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ มาป้า พี่น้องเบิ่งครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ เนื้อแน่นๆ ครับพี่น้อง กับน้ำจิ้มข้นๆ พี่น้อง จัดไปครับ หางหมึกครับพี่น้องครับ จิ้มเป็นตัวไปเลยครับพี่น้องครับ จัดไปครับ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย หัวกุ้งครับพี่น้องครับ จัดไปครับ น้ำจิ้มก็แซ่บครับพี่น้องครับ ปลาหมึกก็กรอบครับพี่น้อง เข้ากันดีขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องพากันได้หยังกินแลงก็มาคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ ด้วยเข้าไปครับพี่น้องครับ จิ้มข้นๆ ครับพี่น้อง เต็มๆ คำเลยครับ สุดขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจขุนหาญสตาร์แหน่เด้อพี่น้อง EP หน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ